มูรอดจอน อัคมาดาลีฟ อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ จะขึ้นชกกับทางเควิน กอนซาเลส จากประเทศเม็กซิโก ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งจะเป็นการชกร่วมรายการศึกล้มแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทระหว่างเจสซี่แบมโรดริเกซกับทางซันนี่เอ็ดเวิร์ดที่จะมีขึ้นที่สนามดีเซิร์ตไดมอนด์อารีนาในเกลนเดล รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกาถ่ายทอดสดทั่วโลกทางเดอะโซน สำหรับทางมูรอจอน อัคมาดารีฟ หลังไฟล่าสุดของเขาเสียแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทให้กับทางมารอน ทาเปเลส นักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ สำหรับการชกในไฟต์นี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้มูรอจอน อัคมาดาลีฟ มีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง สถิติการชกของเขาชนะ สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก แปด ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเขาแพ้ในไฟต์ล่าสุดกับทาปาเลส ส่วนทางเควิน กอนซาเลส เขาเป็นนักชกจากประเทศเม็กซิโก นี่คือก้าวสำคัญที่จะทำให้เขาเลื่อนขึ้นสู่ไฟต์ใหญ่ๆต่อไป ถ้าเขาเอาชนะมูรอจอนได้ สำหรับสถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบหก ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง เขาไม่เคยแพ้ใคร เควิน กอนซาเลสได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกมีความสุขและมองโลกในแง่ดีกับโอกาสที่มอบให้กับผม เควิน กอนซาเลสกล่าวนั่นเอง